นี่มันกองหน้าในตำนานเนี่ยคุณผู้ชมฟานบาเทนร่างใหม่ล่าสุดว่ะโอ้บอกตรงว่าสมัยตำนานเนี่ยเพชรฆาตพรายกระซิบเลยก็ว่าได้สำหรับตัวนี้นะยิงคมกริบอะแค่นั้นแหละ แล้วบอกตรงว่าสุดสไตล์การอัพของผมเนี่ยอัพมาอย่างดีบอกตรงว่าตรงตาม meta patch นี้จัดคุณผู้ชมผมอัพเกี่ยวกับการ speed ต้นเนี่ยมา สิบสาม บอกคุณผู้ชมคิดเอาละกันนะครับผมว่ามันจะออกตัวไวขนาดไหนนะครับเนี่ยและที่สำคัญเนี่ยผมยังไม่ลืมอัพเกี่ยวกับการยิงอีกนะครับเนี่ยโอ้โหยิงก็ดีออกตัวก็ไวเท้าก็หนักครับผมสู่สไตล์การอัพเนี่ยแปด ศูนย์ เจ็ด สาม แปด สี่นะแปด ศูนย์ เจ็ด สาม แปด สี่นะครับผมและที่ boost เนี่ยแน่นอนว่า striker ครับคุณผู้ชมเหมาะกับฟานบาสเท่นมากที่สุดไม่ต้องไปเอาอย่างอื่นนะเอา striker นี่แหละเสริมเกี่ยวกับการควบคุมบอลการจบสกอร์แล้วก็การออกตัว speed ต้นเกมรุกด้วย แล้วร่างนี้มาในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีว่ะคุณผู้ชมสมัย ยี่สิบเจ็ด ในชีวิตจริงเนี่ยสุดจัดเลยนะครับเนี่ยแล้วมีส่วนสูงที่ดีด้วยเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่ะโอ้เป็นกองหน้าที่ตัวใหญ่ตัวสูงแล้วอัพเกี่ยวกับความไวมาแบบนี้ใครจะตามทันชนทันหรือเปล่า เจอเบียดเจอบังหมดอ่ะแล้วมากับสไตล์การเล่นแม่ง goal poacher ด้วยนะครับเนี่ยหน้าเป้าธรรมชาติแบบนี้คุณผู้ชมแนะนำเล่นกองหน้านี่แหละเหมาะที่สุดสำหรับฟานบาสเท่นเพชรฆาตพรายกระซิบนะฮะและดูค่าพลัง แจ่มจัดอัพมาแบบเพื่อ meta นี้โดยเฉพาะนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับการออกตัวต้องอัพแบบนี้เท่านั้นนะเกมรุกเกือบตันร้อยเนี่ยหาช่องดีมาก เก้าสอง แปดห้า แปดแปด เนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้แย่เลยนะครับเนี่ยตัวใหญ่อ่ะแถมแบบคล่องแคล่วว่องไวไปกับบอลได้ด้วยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมแต่ดูการส่งว่ะโอ้โหสีแดงแป๊ดเลยนะครับเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้เล่นกองกลางครับมีหน้าที่แค่จบสกอร์แหละแค่นั้นพอโอ้โหดูการจบสกอร์ เก้าสิบห้า สีเขียวเข้มกดยิงธรรมดาเนี่ยก็สุดเหมือนกันลูก curve เนี่ยก็ แปดสิบ พอดีเป๊ะเห็นป่ะไม่ใช่ เจ็ดสิบเก้า สีส้มนะครับเนี่ยสูตรสไตล์การอัพนี้ผมคิดและตวงมาอย่างดีเพื่อการปั่นดูดิเป็น แปดสิบ สวยๆคุณผู้ชมแต่ผมแนะนำไม่ต้องยิงปั่นหรอกครับยิงธรรมดานี่แหละจบสกอร์มัน เก้าสิบห้า มันเข้าง่ายกว่าแต่แนะนำมากกว่านั้นนั่นก็คือหลอดม่วงคุณผู้ชมมันแบบสะใจเพราะว่า kicking power ของฟานบาสเท่นร่างนี้แม่งสุดจัด เก้าสิบสาม สีเขียวเข้มว่ะโอ้โหแล้วดูการออกตัวแม่ง อัพบาบูทจัด เจ้ากับซิกแซกคุณผู้ชมดูการออกตัว speed กับ speed ต้น เก้าสิบ เก้าสิบสี่ ครับผมหลุดคือหลุดอะสูตรสไตล์การอัพนี้ตอบโจทย์จัดลูกจ้ำก็พอใช้ได้นะฮะแปดสิบเอ็ด สีเขียวนะคุณผู้ชมมันไม่ได้เป็นสีส้มหรือว่าสีแดงนะครับเนี่ยการกระโดดลูกจ้ำเนี่ยเห็นปะมันยังเป็น แปดสิบ อยู่นะคุณผู้ชมความแข็งแกร่งก็ แปดสิบสาม balance เนี่ย นี่ไงนี่คือข้อเสียของนักเตะที่มีส่วนสูงนะครับ balance มันแบบ มันจะพลิกยากจะกระด้างเล็กน้อยนะคุณผู้ชม เจ็ดสิบห้า สีส้มเองนะครับเนี่ยก็เล่นนักเตะให้ฉลาดรอแบบทำชิ่งแล้วซัดหรือว่าหลุดแล้วซัดอ่ะอย่าให้เขาครองบอลเยอะจนเกินไปนะครับผมเพราะว่า balance เนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับเนี่ย stamina เนี่ยก็พอใช้ได้ไม่ถึงกับพอใช้ได้หรอก ยืนเต็มเกมไม่ได้อย่างแน่นอนถึงจะเป็นสีเขียวแบบนี้ก็ถือว่าน้อยอยู่ดีนะครับเกี่ยวกับ stamina นะแนะนำถ้าใครจะใช้เนี่ยปรับ tactic coach ให้เขาแบบไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับนะแบบนี้เขายืนเต็มเกมได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วที่สำคัญแม่งผมชอบมากซ้ายก็ได้ขวาก็ดีอ่ะคุณผู้ชมแต่เท้านั่นน่ะจริงๆคือเท้าขวานะฮะแต่ยิงซ้ายได้ very high อ่ะโอ้โหระดับแบบเพชรฆาตพรายกระซิบแบบนี้เรื่องการยิงสองเท้าเนี่ยไว้ใจฟานบาสเท่นคือถ้าได้หลอดม่วงคือจบว่ะแค่นั้นแหละแล้วดู skill โอ้โห momentum dribbling แล้วก็มากับ skill อะไร pheno pheno finishing สุดจัดสมแล้วล่ะครับผม pheno pheno finishing เกี่ยวกับเพชรฆาตพรายกระซิบนะฮะ heading ก็มี rising shot ก็มี first time shot โอ้โห skill การยิงแม่งเยอะมากเลยว่ะคุณผู้ชม fighting ก็มีนะฮะโห skill การโหม่งแย่งโหม่งก็มีด้วยแต่ผมก็แนะนำให้เสริมอยู่ดีนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะ double touch ลูกรัก genius เนี่ยไม่มีมาให้นะฮะ double touch Marseille turn sole control one touch pass แล้วก็ outside curler นะสี่ skill นี้จำเป็นมากๆเกี่ยวกับฟานบาเทนถ้าอยากเก่งห้ามพลาด double touch เด็ดขาดอะแค่นั้นแหละแต่ผมไม่ได้ใส่ครับผมเพราะว่ามันหายากคุณผู้ชมขอแค่ใส่ที่อัพ genius และสูตรสไตล์การ boost ของผมก็พอแล้วเว้ยคุณผู้ชมรอดูนะครับว่าใช้สูตรสไตล์การอัพเนี่ยมันจะสุดขนาดไหนฟานบาเทนจะเป็นเพชรฆาตพรายกระซิบยิงฝ่ายตรงข้ามเละเป็นขี้ได้หรือเปล่านะแล้วเราไปดูกันได้เกม มาแล้วครับผมเกมนี้เรามาเยือนปารีสบอกคุณผู้ชมแต่ดูสนามเขาแม่งโคตรสวยแต่งแบบขอบๆเป็นสีทองอ่ะโหแต่เสียดายแม่งปรับแต่งไม่สุดว่ะพวก หุย ประธานเป้รูมินิเก้แกเรตเบลกุลลิตโอ้โห ทีมนายตึงจังว่าพวกแล้วแถมมันเป็นฟานไดกับคันนายคู่หลังเขาก็มาดิครับผมฟานไดแล้วไงเจอฟานบาเทนเพชรฆาตพายกระซิบผมปะล่ะผมมั่นใจในสูตรสไตล์การอัพของ genius จัดอ่ะโอ้โห แม่งไม่ฟิตทั้งคู่เลยทั้งฟานบาเทนทั้งโรนัลโด มึงรวมหัวกันไม่ฟิตใช่ไหมพวกแล้วที่สำคัญไม่พอแม่งกองหน้าของผมสามตัวก็ไม่ฟิตหมดเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ โอ้โหทั้งตัวสำรองทั้งตัวจริงว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรต่อให้ไม่ฟิตเนี่ยถ้าอัพสุดสไตล์กันอัพนี้มันสุดมากเลยนะครับเนี่ยถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวรอดูนะคุณผู้ชมว่ามันจะสุดขนาดไหนในเกมนี้นะฮะเจอกองหลังแบบติด meta top ของเซิร์ฟด้วยนะสำหรับฝ่ายตรงข้ามนะฮะโอ้ยเปิดฉากมาผู้จัดการแม่งแอค แอคเฉยเลยครับท่านอ๋อเนี่ยเว้ยเกมนี้ต่อให้ไม่ฟิตก็แล้วกันนะพวกยังไงก็รอดูนะครับว่าสุดสไตล์การอัพของผมมันสุดขนาดไหนเรา boost เกี่ยวกับการออกตัวมาเยอะจัดอะแค่นั้นแหละสุดสไตล์การอัพนี้เพื่อแบบ
Nos deleitarán hoy con su fútbol.
ปรับ ตัวเข้ากับ patch ใหม่นะฮะ นี่แหละฟานบาเทนฟานบาสเทนหลุดแล้วนี่ไงออกตัวไวกว่าแล้ว นิ่มนิ่มไปครับผมเป็นไงผมบอกตรงถ้าไม่อัพสูตรสไตล์กันอัพเนี่ยตะกี้คือวิ่งไม่แซงนะคุณผู้ชมแต่นี่ boost ซิกแซกมาเกี่ยวกับ speed ต้นแบบออกตัวเยอะจัดโอ้เข้ากับ
Sabía exactamente dónde tenía que ubicarse para el toque final.
patch ใหม่มากเลยนะครับเนี่ย ขอดูภาพช้าได้ปะ จังหวะนี้ทำชิงกับพี่โดดูดิเดี๋ยวดูดูเบียดไม่เข้าโอ้โหฝ่ายตรงข้ามถึงก่อนครับแต่เบียดฟานบาเทนผมไม่เข้าอ่ะ โอ้โหเอาแล้วนับหนึ่งไปได้ เพราะสูตรสไตล์กันอัพเลยนะครับเนี่ย
Se abre el marcador.
บอกตรง
uno a cero estamos.
มาว่ะ
Este gol los alivia.
เบียวมันไวอยู่แล้วโอเค
Ahora hay que cuidar el arco propio para no sufrir.
ใจเย็นครับผมแล้วได้สวนแล้วเนี่ย
Messi, una gloria del fútbol, admirado por todos.
วนก่อนหนึ่ง step โหพี่โด
El P S G, por el momento, le cede la iniciativa al rival.
รีบวิ่งไปไหนเดี๋ยว พวก วนทางนี้เมสซี่โอเค
Sí, pero fíjate cómo están bien cerrados, casi agazapados.
ใจเย็น
Invitan al rival a tocar en horizontal
ฟานบาเทน อยู่ไหน fake
sin profundidad.
shot ดูการ ดูอุ้ย
Cuanto puedan recuperar la pelota, van a salir de contragolpe.
เสียดาย คือ ถ้าผมมี double touch ใส่ให้เขานะคุณผู้ชมบอกตรงตะกี้กดดับแล้วดอดม่วงละ
Rummenigge. ¡Qué buena pelota le pusieron!
เสียดายแม่งไม่มีดับไง
Mbappé.
ประธานเป้ประธาน เป้ประธานเป้
Linda chance de gol, puede ser.
match up ลอยโอ้โห
Le va a pegar.
มันไม่ยิงมันส่งว่ะคุณผู้ ชมแต่เสียดายล้ำ
Rummenigge quedó por delante del último defensor.
หน้า
Offside.
มาเหนือจัดแต่ล้ำหน้าครับพวก โอ้โห เราฟานประเทศออกตัวฟานประเทศออกตัว
Le faltó fuerza al pase y lo cortaron.
แต่ฟานได้ไม่งอ่านเกมดีจัดเลยว่ะคุณผู้ชม
Seedorf. Amigos del fútbol, estamos llegando al descanso.
มาดิครับ โอ้โหหวานเจี๊ยบสิครับแบบ นี้
Últimos cinco minutos. Mbappé. Rummenigge. La abre al sector izquierdo.
เฮ้ย
Buen pase.
สวย ขออนุญาตสวน
Lam.
ได้สวนฟานประเทศอยู่ไหน
Gullit.
ไปสิครับฟานประเทศเร็วกว่า
Envío profundo a la cabeza.
เร็วกว่าแค่นั้นแหละแล้วตบเข้ากลาง
La juega hacia atrás.
แล้วกุลิต ปั้นนี่ไงล่ะครับผมยิงหนึ่ง assist อีกหนึ่งคือสองประตูนี้มีส่วนร่วมทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยสำหรับฟานบาเทนดูดิคือกองหลังเอาไม่อยู่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตัวมันใหญ่ไงคุณผู้ชม มันบังได้แบบมิดเลยนะครับเนี่ยแล้วบอกกับสูตรสไตล์กันอัพนี้แม่ง
Seguramente irá.
เร็วจัดอ่ะ
El árbitro marca el final de los primeros cuarenta y cinco minutos.
ครึ่งแรกเอาไป สองเมกก่อนนะครับผมยังไงก็รอดูข้างหลังนะคุณผู้
Final,
ชมว่าฟานบาเทนเนี่ย
final del primer tiempo.
จะซัดอีกได้ หรือเปล่า
Ahora sí,
นะเอาเดี๋ยวเว้ยเรามาต่อกันในครึ่งที่สองนะครับผมระดับเพชรฆาตแพ้กระซิบ
el señor Diego.
ต้องแฮตทริกแล้ว
Ya estamos disfrutando la segunda parte de este encuentro.
ไหม ต้องแฮตด้วย เสียดายแม่งหยอดช้าไปนิดเดียว
Intenta un pase al vacío. Muy atento para bloquear el pase.
โอ้ยต้องรอดูนะคุณผู้ชมขอแฮตทริกพวกอีกสองลูกเองฟานบาเทน ไอ้ป้าจัดให้ที ปัด แล้วสปิน ซัดเหนียวชนเสานี่ไง
Saca el pelotazo para los delanteros.
โอ้โห ยิงชนเสาแม่งยิงยากกว่ายิงเข้าอีกแต่
Ojo que la defensa está mal parada.
เลือกยิงชนเสาเฉย
Gullit. Vio el desmarque.
โอ้โห
Atención.
เสียดายว่ะสวยแล้ววิลาอ่าน โอ้โหจะ
Ah, cómo se salvaron esta, eh.
นับสองอยู่แล้วฟานบาเซนพวก
No se puede creer.
แม่งโคตรเสียดายเลยนะช็อตตะกี้คุณผู้ชม
Fue crucial la intervención de este jugador.
Llegó a cubrir con...
โดนไหมเนี่ยโอเค คือประตูอีกที โอ้เสียดายมึงไปยิงชนเสาทำไมวะ มันไม่จะมากับความไวด้วยนะฮะ
¡Qué contra tiene el marcador!
แล้วหาช่องอึบ
La hizo muy bien.
โอ้ยเกือบแซง เกือบแซงฟานไดนะคุณผู้ชม
Pelé buscó profundo al delantero, pero le cortaron el pase.
ตะกี้ บอกตรงถ้าให้ ระยะทาง
Le faltó un poco de precisión al pase, pero la idea era buena.
วิ่งอีกนิด แบบถ้าแทงแบบยาวไกลอีกนิดเนี่ยผมว่าแซงแน่เว้ย
Gullit. Seedorf se anticipa e intercepta.
ไม่ได้
Tira un pelotazo largo.
สู้ โอเค
¡Qué bien cortó ese pase salvando a su equipo!
โอ้เสียดายชนะสองได้อยู่แล้ว หก กูเลยเติม อุ้ยสปินซับ
Linda pelota, qué bien lo vio.
โอ้โหแม่งฟานไดแม่งโหดจังวะ
Gullit buscó la personal, pero no pudo pasar.
ฟานไดโกง มากนะเบียดกุ ลิตได้ด้วย
Cómo le gusta encarar. Es peligrosísimo.
แล้วฟานประเทศเติมฟาโอ้โหหลุดเลย
Tenía otras opciones, pero bueno,
คุณผู้ชมดูการหาช่องขอ
digamos
หลอดบ่วงมาดิครับผมนับสองแล้วดอกนี้ไม่พลาด คือหาช่องดีจัดออกตัวไวด้วยคุณผู้ชมแล้วจบได้หลอดม่วงอ่ะ
Un gol de emoción. Otro gol. Otro show para el recuerdo de los hinchas.
ยิงคมจัด โอ้ โห
Los separan tres goles.
ขอเปลี่ยนเป็นแกเรเบลมา
Tiene prácticamente el partido en el bolsillo.
ก่อนนะครับผม เฮ้ยเอาลูมินิเก้ดี กว่าได้หนึ่งเอส
No pudieron pararlo nunca, Diego querido.
เอส ได้นะฮะ ส่งจุดมาทางนี้
Tremendo esto.
เมสซี่แม่ง ก็หอบแดก
cómo aguanta la presión,
เปลี่ยนกองหลังอีกสักตัวครับ
qué bien usa su cuerpo para cubrir la pelota
ผม โหเนต้าแม่งฟิตคุณผู้ ชมส่วนฟานบาเท
y quedar en posición clara para rematar.
นเนี่ย ยังมีแรงอยู่นะฮะเพราะว่าผมตั้งแท็กติกแบบนี้ไง
Ningún defensor lo pudo parar
ให้มันรอ สวนไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับนะครับผมเขาเลยมีแรงนะอ๋อเดี๋ยวเว้ยอีกเม็ดเดียวเองฟานบาเทนพวก
y ahora lo están lamentando.
แฮตทริกเถอะ บอกตรงนะถ้าดอกนั้นมันไม่ยิงชน เสาป่านนี้มันนับสามกดแฮตทริกไปแล้ว
Se viene la modificación antes de reanudar el juego.
เว้ย โอ้โห เสียดาย
Otra vez a sacar del medio.
มาดิประธานเป้
El resultado parcial es tres a cero.
ฝั่งตรงข้ามหนึ่ง ปรับปรับเกมบุกอยู่เลยนะครับเนี่ย จะได้เปิดไหมเนี่ยอ้าวไม่ได้เปิดโอ้ยใจเย็นโอเคเ
Seedorf.
อาแล้วได้สวนนะนี่
Ya están pensando en cerrar el partido sin mayores sobresaltos.
สปินจุสปินหนีไป แล้วตบเข้ากลางก่อนปาด
¿Para qué exponerse ahora?
ปาดไปเลยดอกนี้แซงซานฟันไดแซงฟันไดแล้วโอ้จานโอ้โหฟันไดแม่งสไลด์
Se mandó una notable corrida, impresionante,
โอ้เสียดายคุณผู้ชมเกือบแฮตทริก ได้แล้วตะกี้
pero no puede patear al arco.
คือออกตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ฝ่ายตรงข้ามแม่งกดสไลด์กูกดบ้างมา
Cuidado, esta puede ser muy buena.
มึงกดกูกด แค่นั้นแหละ
Barre para cortar.
โอ้โหเกมเดือดจัด ดูหาช่องโอ้โหไม่ได้ว่ะ
Leyó el pase, busca meterla.
ชุดกำลังจะแทง โอ้โหจะแฮตทริกอยู่แล้วคุณผู้ชมต้องรอดูนะครับวินาทีนี้จะกดแฮตทริกคุณผู้ชมได้เห็นได้หรือเปล่าปาด ไป
La filtra la carrera.
โอ้โหแม่งฟันได้ที่ไฟผ่านตรงข้ามแม่งเล่นดีชิบหายบอกตรงนี่ ไงแต่แต่
La defensa está haciendo un escollo imposible.
โอ้ยมันสไลด์อีกแล้วโอ้โหไม่ฟาวเหรอวะขัดขาเต็มๆเลยตะกี้
Y se animó a encararlo nomás.
อ้าว ผ่านได้ฟันประเทศ
Decí que estaba justo, bien plantado, bien ubicado el defensor
เฟก โอ้โห กด fake shot ไม่ ติดด้วยนะตะกี้
para cortar el ataque.
ฝ่ายตรงข้ามแม่งไม่ได้สวนว่ะ
Perfecto el marcador.
โอ้โหไม่ถึง
Lo tuvo de espaldas al arco y forzó la pérdida.
นาทีที่แปดสิบห้าแล้วว่ะคุณผู้ชมอีกเมตรหนึ่งได้ไหม ฟันประเทศอีกเมตร หนึ่งเถอะ
Están muy concentrados en ese sector del terreno de juego,
โหแม่งบอลแม่ง ขลุกขลิกจัดผมก็รีบบุกเอ้าโอ้ โหก็เล่นเดียวคือบอลแบบ
interceptando los pases del rival
อยู่ในตีนมึงแล้วบอลมาหาตีนมึงแบบจับพลาดได้ไง
y anulando el circuito de creación.
Gullit.
อ่ะ
El pase no prospera.
แปดสิบแปดแล้วว่ะคุณผู้ชม
Están imprecisos hoy.
ฝ่ายตรงข้ามตัวนักเตะ เก่งๆทั้งนั้นยังไม่ได้
Gullit no puede hacerla llegar a sus delanteros.
เปิด GNius เลยนะครับเนี่ย
Anunció demasiado el pase, le facilitó la tarea al defensor.
ทดหนึ่งนาทีโอ้โหกดแฮตทริกเอ้ยคุณผู้ชมเห็นไม่ได้ โอ้โห แต่สาม
Suena el silbato del juez y esto se ha terminado.
ลูกนี้มาจากฟานบาสเทนโดย
Señoras, señores, el reloj marca, es el final del partido.
เฉพาะเลยนะครับเนี่ยคือ โอกาสแฮตทริกก็เยอะแล้วเว้ยแต่ฟานไดทีมฝ่ายตรงข้ามแม่งสไลด์ได้ทัน
¡Qué partido hemos vivido, amigos del fútbol!
ยิงชนเสาอีกหนึ่งดอกอะคุณ ผู้ชม
Hubo una diferencia abismal entre los dos equipos y el marcador lo refleja, una goleada histórica.
โคตรเสียดายค่ะโอ้แต่อย่างน้อย เนี่ยก็เป็น เอ็ม วีพี นะครับผมในเกมนี้แค่นั้นแหละ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับฟานบาสเทนนะคุณผู้ชมผมต้องยอมรับเว้ยฝ่ายตรงข้ามฟานไดเนี่ยเล่นโคตรดี ไม่งั้นฟานบาสเทนผมนับสี่ไปแล้วนะฮะยิงชนเสาอีกหนึ่งแล้วฟานไดแม่งสไลด์ได้อีกหนึ่งอ่ะโคตรสุดฟานไดฝ่ายตรงข้ามยอมรับว่าเก่งมากๆสำหรับฟานไดแต่ฟานบาสเทนผมสุดกว่าว่ะต่อให้นายเนี่ยจะเก่งแค่ไหนสุดท้ายฟานบาสเทนผมยิงสักประตูได้อะครับสามลูกนี้มาจากเขาเลยนะครับเนี่ยยิงสอง แอสซิสต์อีกหนึ่งลูกว่ะคุณผู้ชมมาสื่อให้รู้ว่าสูตรสไตล์การอัพ GNiUS เนี่ยคิดมาอย่างดีแล้วมันของจริงจัดเกี่ยวกับการออกตัวยิงคมอีกนะครับเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะไปอัพตามกันได้นะคุณผู้ชมคิดมาให้แล้วจริงๆนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.